การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใต้ผืนน้ำลึกของแม่น้ำใหญ่ มีถ้ำวิเศษแห่งหนึ่งชื่อว่าถ้ำแก้ว ถ้ำนี้เป็นที่อยู่ของเหล่าจระเข้ที่มีเวทมนต์วิเศษ เมื่อใดก็ตามที่จระเข้เข้ามาในถ้ำแห่งนี้ พวกมันจะกลายร่างเป็นมนุษย์ทันที ภายในถ้ำสวยงามตระการตา เต็มไปด้วยหินสีใสวาววับประหนึ่งแก้วเจียระไน ตรงกลางถ้ำมีลูกแก้ววิเศษที่ส่องแสงสว่างราวกับกลางวัน ทำให้ถ้ำนี้ไม่เคยมืดเลยแม้แต่วินาทีเดียว ที่นี่เปรียบเสมือนเมืองเล็กๆของชาวจระเข้ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ผู้ปกครองถ้ำคือท้าวรำไพจระเข้เฒ่าผู้ทรงศีล มีจิตใจดีงาม ท่านไม่กินเนื้อมนุษย์ ไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นๆ และเชื่อในธรรมเสมอ ท้าวรำไพมีบุตรชายชื่อว่าท้าวโคจร แต่กลับเป็นจระเข้ที่มีนิสัยตรงกันข้ามกับพ่ออย่างสิ้นเชิง ท้าวโคจรแข็งกระด้าง โกรธง่าย ชอบใช้กำลัง และมักจะลำพองในอำนาจ เขามีบุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าชาละวัน ซึ่งแม้จะยังเด็ก แต่ก็ฉายแววเจ้ากี้เจ้าการและชอบสั่งคนตั้งแต่เล็ก วันหนึ่ง ท้าวโคจรเกิดมีเรื่องทะเลาะกับผู้นำจระเข้จากถ้ำบาดาลอีกสองฝั่งคือ ท้าวแสนตาและพญาพันวัง ซึ่งครองฝั่งเหนือของลำน้ำ ความขัดแย้งเริ่มต้นจากการที่ท้าวแสนตาบังเอิญฆ่าลูกน้องของท้าวโคจรเข้า ท้าวโคจรโกรธจัดจึงไปท้าสู้กลางแม่น้ำ ท้าวแสนตารู้ตัวว่าไม่อาจสู้แรงของท้าวโคจรได้ จึงร้องขอให้พญาพันวังมาช่วย พญาพันวังเป็นพี่ชายของท้าวแสนตา เขาโมโหมากที่น้องชายถูกทำร้าย ทั้งสามจึงสู้กันอย่างดุเดือดจนเกิดคลื่นน้ำแรงซัดกระหน่ำ เสียงคำรามของจระเข้ยักษ์สามตัวดังสนั่นไปทั่วแม่น้ำ การต่อสู้ครั้งนี้ยาวนานและรุนแรง จนสุดท้ายทั้งท้าวโคจร ท้าวแสนตา และพญาพันวังต่างก็ได้รับบาดแผลสาหัสและเสียชีวิตลงพร้อมกัน เมื่อข่าวการตายของท้าวโคจรกระจายไปทั่วทั้งแก้ว ชาละวันก็ได้ขึ้นครองอำนาจแทนพ่อ ชาละวันเติบโตขึ้นเป็นจระเข้นุ่มที่รูปร่างใหญ่โต แข็งแรงและมีเวทมนต์ติดตัว เขาได้เมียสาวสองตนชื่อว่าวิมาลาและเลื่อนลายวัน ทั้งสองสาวงามและเฉลียวฉลาด แต่ต้องอยู่ใต้คำสั่งของชาละวันที่มีนิสัยดุดันขึ้นทุกวันไม่เหมือนปู่ของเขาเลย ชาละวันไม่เชื่อในศีลธรรม เขาเริ่มหิวกระหายอำนาจและเริ่มอยากลิ้มรสเนื้อมนุษย์ หลังจากชาละวันได้ครองอำนาจในถ้ำแก้ว เขาก็เริ่มหลงระเริงในอำนาจทุกวันเขาจะเรียกจระเข้บริวารให้รายงานว่าบนบกมีอะไรน่าสนใจบ้าง เขาเริ่มไม่พอใจที่ได้กินเพียงปลาเล็กปลาใหญ่ในลำน้ำ จนวันหนึ่งมีจระเข้บริวารเล่าว่า ในเมืองพิจิตรมีมนุษย์มากมายเดินริมคลอง บางคนก็มานั่งเล่น บางคนก็มาล้างผ้า ชาละวันตาวาว เขาอยากลองลิ้มรสเนื้อมนุษย์สักครั้ง แม้ว่าวิมลาและเลี่ยมลายวันจะคอยห้ามท่านขา หากปู่ท้าวรำไพรู้เข้า ท่านจะเสียใจนะเจ้าคะ แต่ชาละวันกลับตอบด้วยเสียงห้าว เราคือผู้ครองถ้ำ ใครจะมาห้ามเราได้ ณ เมืองพิจิตร วันหนึ่งมีเด็กสาวสองพี่น้องชื่อว่า นางตะเภาทองและนางตะเภาแก้วทั้งสองเป็นลูกสาวของเศรษฐีใจดีแห่งเมืองพิจิตร ตะเภาทองเป็นพี่ มีผิวพรรณผุดผ่องงามสง่า ส่วนตะเภาแก้วเป็นน้องใจกล้าและร่าเริง ทั้งคู่ชวนกันลงไปเล่นน้ำที่คลองหลังบ้าน เพราะอากาศร้อนจัด เศรษฐีเห็นเข้าก็รีบห้าม อย่าไปเลยลูก พ่อได้ยินว่ามีจระเข้อาละวาด แต่เด็กสาวทั้งสองรบเร้าจนท่านพ่อยอมให้ลงได้ โดยมีพี่เลี้ยงตามไปด้วย ท้องน้ำในวันนั้นดูสงบ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าพญาชาละวันได้ซุ่มรออยู่ใต้น้ำ เขาเห็นตะเภาทองกำลังหัวเราะเล่นน้ำอย่างมีความสุข ทันใดนั้นชาละวันพุ่งขึ้นจากใต้น้ำ กลายเป็นจระเข้ยักษ์หัวโต ลำตัวใหญ่เท่าท่อนสูง ก่อนจะอ้าปากคาบร่างตะเภาทองแล้วดำดิ่งหายไปในพริบตา เสียงกรีดร้องของพี่เลี้ยงและตะเภาแก้วดังลั่น ช่วยด้วยจระเข้ฆ่าพี่ตะเภาทองไปแล้ว ทันทีที่กลับถึงถ้ำแก้ว ชาละวันได้ใช้เวทมนต์เปลี่ยนร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม เขาวางร่างของตะเภาทองลงบนแท่นแก้ววิเศษกลางถ้ำ เมื่อเด็กสาวฟื้นขึ้นมาก็ต้องตกใจสุดขีดที่นี่ที่ไหน นี่ใครกัน ชาละวันยิ้มและพูดอย่างนุ่มนวล เจ้านางผู้งาม ข้าคือชาละวัน เจ้าคือเจ้าสาวของข้า ตะเภาทองพยายามหนี แต่ถ้ำก็ถูกปิดไว้ด้วยเวทมนต์ ชาละวันจึงสะกดนางด้วยมนต์แห่งความหลงใหล ทำให้นางค่อยๆอ่อนใจและตกอยู่ในอำนาจของเขา ฝ่ายวิมาลากับเลี่ยมลายวัน เห็นว่าสามีตนพาผู้หญิงมนุษย์เข้ามาในถ้ำ ทั้งสองก็เริ่มหึงหวงและไม่พอใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับชาละวันที่ตอนนี้กลายเป็นผู้นำที่น่าเกรงขามและอันตรายที่สุดในถ้ำ